สวัสดีครับ วันนี้จะพามา กิน ยำปลาป๋องครับ วันนี้มาทำธุระที่บ้านแม่สายเดือนหนึ่งเราจะมากันครั้งหนึ่ง งานหลักๆก็คือมาตัดหญ้ารอบบ้าน ครึ่งวันก็ได้ยังไม่เสร็จนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้วต้องทำกับข้าว เมนูก็คือยำปลาป๋อง เครื่องก็จะมี พริกสด พริกขี้หนูสด ตะไคร้ ครับแล้วก็ หอมแดง หลักๆแล้วก็ มะนาว ขาดไม่ได้ก็คือปลาป๋อง ผมจะแกะปลาป๋องก่อน แต่ว่าตอนนี้รู้สึกจะขาดน้ำปลา <laughs> น้ำปลามีเดี๋ยวน้ำปลาตามมา นี่ สำหรับปลาป๋องยี่ห้อไหนก็ได้ครับ อร่อยหมด ถ้าหิว <laughs> นี่ผมจะกิน2ป๋อง เป็นอาหารมื้อเที่ยงครับหิวละ ตัดหญ้าแต่เช้า หญ้ารกมากเดือนหนึ่งจะมาตัดทีนึง นี่
กดแอป Shopee วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำพร้อมพบสินค้ามากมายในราคาเริ่มต้น 9 บาท
ปลาป๋องน่าทานมากครับ
อาทิเสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงกระ
นี่ง่ายๆครับ อาหารง่ายๆอาหารไม่ง้อเมียทำเองก็ได้ สำหรับนี้นะครับ นี่เครื่องที่ เราเตรียมไว้จะมีหอมแดง พริกขี้หนู ตะไคร้ ซอยซอยซอย มะนาว ใส่ไปเลยเพราะว่าเราเตรียมมาแล้ว เตรียมมาแล้ว
ซอย
ว่าจะเทเลยนะ เทกันนะครับ โอ้ จริงๆเครื่องนี้อยู่ที่ใครชอบนะครับชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อย อร่อยคือกัน มะนาวบีบลงไป มะนาวกีบเดียวไม่น่าจะพอ น้ำปลา แค่นี้ครับ ง่ายๆ ชิมก่อน โอ้ ปลาป๋องตอนใหญ่ๆ ครับ ชิมก่อนนะ คำโตๆ